ความผิดเกี่ยวกับศพทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนสลบไปแล้วนำร่างไปไว้บนรถบรรทุกไปจอดทิ้งไว้แต่เนื่องจากผู้ถูกทำร้ายฟื้นขึ้นจึงใช้เชือกรัดคอจนถึงแก่ความตายณสถานที่นั้นโดยไม่มีการเคลื่อนผู้ตายไปที่ใดอีกไม่เป็นความผิดฐานร่วมกันเคลื่อนย้ายศพเพราะขณะเคลื่อนย้ายยังมีชีวิตอยู่ด2792 2560 จำเลยที่2ใช้เชือกรัดคอผู้ตายจนถึงแก่ความตายณสถานที่ที่จำเลยที่2นำรถยนต์กระบะมาจอดทิ้งไว้เนื่องจากผู้ตายฟื้นขึ้นยังไม่ตายจากนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนผู้ตายไปที่ใดอีกแสดงว่าระหว่างที่จำเลยที่2และที่3ยกผู้ตายมาไว้ในรถยนต์กระบะจนถึงเวลาที่จำเลยที่2ขับรถยนต์กระบะไปจอดทิ้งไว้ที่อื่นก่อนที่จำเลยที่2จะฆ่าผู้ตายที่นั่นผู้ตายยังมีชีวิตอยู่การเคลื่อนย้ายผู้ตายไปสถานที่ดังกล่าวไม่ใช่เป็นการเคลื่อนย้ายศพการกระทำของจำเลยที่2และที่3ไม่เป็นความผิดฐานร่วมกันเคลื่อนย้ายศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายกับฐานเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันสมควรตามพ.มาตรา199และมาตรา3363ประกอบมาตรา83ขอทุกท่านกดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมผู้จัดทำมีกำลังในการทำต่อไปโดยทีมงานมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ